กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งครับ วันนี้เราจะอยู่ในการพาชมนะครับ ศูนย์บัญชาการนะครับแหมของน้องต้านะครับ วันนี้อยู่ที่ลำปางกันเลยทีเดียวนะครับ มาดูครับว่าห้องของศูนย์บัญชาการของเราวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ วันนี้จัดแต่งก็เกือบสุดแล้วนะครับ เปิดมาฟึบ โอ้โหครับพบกับห้องที่แบบว่าสวยงามมากเลยครับแหม ประดับประดาด้วยเตียงนอนแบบแมนยูไนเต็ดเลยครับ โกริโกริโกยูไนเต็ดครับสิบเจ็ดนี้เจอกันครับวันแดงเดือดครับผม เดินมาอีกนิดนึงครับแหมมุมนี้ครับมุมของเราครับมุมแมนยูครับก็สละเสื้อเป็นหนึ่งตัวเลยทีเดียวนี่ของแท้นะแต่ว่าไม่ได้มาจากอังกฤษนะ นี่หลายปีแล้วแหละซื้อไว้นะครับ นี่ จริงๆเนี่ยมันมี อ่า เบอร์อยู่ข้างหลังแต่ว่ามันหลุดไปแล้วแหละ แล้วก็มุมนี้ไว้สำหรับติดอ่าสติกเกอร์ต่างๆจริงๆจะทำเป็นสติกเกอร์แหละแต่ว่าไม่ได้ซื้อสติกเกอร์ไว้ ก็เอาไว้ซับเสียงก่อนแล้วกัน จริงๆก็จะซับจนจนแบบข้างบนเลยแหละจนสุดนี่เลยอืม แล้วก็ ตรงนี้ตรงเตียงนอนนี่ <laughs> อาจจะมีมุมมุ้งมิ้งเล็กน้อยครับ ไม่รู้ว่า หน้าตาอย่างน้องต้านี่มีการชอบตุ๊กตาหมีอย่างนี้ด้วยโอ้โห ซึ่งไม่ไปถูกกับชัดไม่ถูกกับหน้าเลยทีเดียว ส่วนมุมนี้ครับมุมนี้มุมด้านหลังก็เป็นเสื้อเชลซีนะพร้อมลายเซ็นอันนี้คือได้มากับตอนที่อยู่สยามกีฬานะ อ่า ตอนเป็นแบบวิทยากรครับทุกคนเนี่ยเข้าประชุมหมดแต่ว่าเราไม่ได้เข้าประชุมนะเราเป็นวิทยากรแทน สอนช่างภาพครับก็เลยได้เสื้อเชลซีมานะอันนี้ ก็มีลายเซ็นเกือบครบแหละนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นลายเซ็นใครบ้างนะเนี่ย ถ้าแฟนเชลซีรู้ก็คงจะดีครับเดี๋ยวผมไม่ใช่แฟนเชลซีนะผมแมนยู อันนี้ก็เลยเก็บไว้ข้างหลังแล้วกันครับ เลื่อนมาทางนี้นะฮะโอ้โหนี่ จำเสื้อนี้ได้หรือเปล่าครับแหม บี สิบสาม ครับที่ ทะเลสาบเมืองทองธานีนะวันนั้นนี่คือไปแบบเหงื่อโชกเลยทีเดียวโอ้โห กว่าจะได้ดูพี่ตูนครับยืนกันสี่ชั่วโมงเต็มครับสาม สองสามชั่วโมงแรกนี่ยังดีครับยังโดดอยู่ครับแต่ว่า ชั่วโมงสุดท้ายนี่คือก้มหาน้ำครับหาน้ำไม่เจอโอ้โหกว่าจะเจอสักขวดสองขวดครับแม่ ถือว่าเป็นประสบการณ์ในการไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วก็ไปดูคอนเสิร์ตพี่ตูนนะอันนี้ครั้งแรกในชีวิตเลยครับแล้วก็ไปเล่นเกมมาครับได้ รางวัลนะครับถ่ายรูปพิตตี้สาวสวยโอ้โหแหมตอนนั้นไปหลอกดาวว่าเป็นสาวเป็นแฟนนะ <laughs> แหมถ้าได้อย่างนั้นคงดีครับ อันนี้ก็เป็นลายเซ็นพี่ตูนนะนี่ครับลายเซ็นจริงๆเลยแหละของพี่ตูนเขาเซ็นไว้ให้ครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้นะครับเราก็ประดับประดาครับเป็นมุมการทำงานของเรานั่นเองครับตรงนี้ก็มาพร้อมครบชุดเลยทีเดียวครับจัดเต็มหมดเลย เปิดโปรแกรมอยู่ตอนนี้นี่คือเป็นโปรแกรม Wondershare Filmora กำลังตัดงานอยู่นะครับแหมนี่ แล้วก็ค่อยๆตัดไปเพราะว่าช่วงนี้เราก็ไม่ค่อยได้ทำงานหรอกนะครับ เพราะว่าเป็นการพักอยู่นะฮะเราก็เดินดูไปเรื่อยๆนะครับนี่มีจงจอยเกมไว้แบบว่าเผื่อวันไหนแมนยูแพ้ครับเราก็มาเล่นเกมระบายความแค้นนะครับ หรือวันไหนที่แบบ หงุดหงิดง่ามใจยังไงยังไงอย่างนั้นน่ะเราก็มาเล่นเกมเพื่อระบายความแค้นนะครับ นี่ก็เป็นสำหรับเก็บข้อมูลต่างๆเนาะ external เป็นแบบเสียบกับปลั๊ก ก็มีหูฟังไว้สำหรับ <laughs> นะ บางที แล้วก็มีไมโครโฟนครับไว้สำหรับการลงเสียงอัดเสียงนะ จริงๆเนี่ย แต่งเรียบร้อยแล้ว มันจะมีนี้ด้วย โอ้โห เดี๋ยวเปิดโรงลิเกให้ดูดีกว่า นะโรงลิเกไปไหนละ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ โอ้โห เป็นไง เอ่ออัศราชิดซ้ายกันเลยทีเดียวครับแบบนี้ โอ้โห โอ้ เป็นยังไงเฟี้ยวฟ้าวเร้าใจครับ หมาเห่ากันไหม หมาไม่เห่าแล้วนะครับ <laughs> แมวร้องแทนช่วงนี้ อืม นี่ครับ และนี่ครับก็คือบรรยากาศห้องของเรานั่นเองครับ แหม ศูนย์บัญชาการของเราครับ โอ้โห มันยังไง น่านอน น่าเล่น น่าทำงานจริงๆครับ งานจริงๆจะเริ่มในปี เอ้ย ไม่ใช่ปีดิ เดือนหน้านะ เริ่มละ เราจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราทำการพักมานานมาก จนแบบว่าลืมโปรแกรมตัดต่อไปเลยก็ว่าได้นะ เราจะกลับมาอีกครั้งในฐานะมือใหม่สมัครเล่นครับ ฝากน้องต้าเอาไว้ในอ้อมกอดด้วยละกันครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ กับบรรยากาศในห้องแบบนี้ครับผม พบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ